สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมามาเจอกันกับหมิวนะคะอยู่ในห้องน้ำเนาะตอนแรกว่าจะไม่อัดคลิปนะคะแต่ก็เออไม่ได้ ไม่ได้มาทำคลิป เป็นอาทิตย์แล้วนะคะ ก็จะแต่งตัวนะกำลังจะไป ร้านขายยาจะไปเอายา เกี่ยวกับสิวนะคะเพราะว่าหมิวนะคะใช้ครีมหมอเนี่ยมันไม่หายเลยนะคะเพื่อนๆ ก็เลยจะไปลอง กินแบบยาดูนะเผื่อจะหาย ดูมันชอบขึ้นตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ทิ้งรอยนะคะ ไม่หายสักที ไม่รู้เกี่ยวกับอาหารหรือว่าเกี่ยวกับช่วงนี้ก็ปรับการกินด้วยนะคะแล้วก็ อ่าหมิวกลัวเป็นโรคอะไรนะที่เขาฮิตกันใน TikTok อ่ะ พี เอส โอ เอส เหรอ จำไม่ได้ที่มีฮอร์โมนเพศชายเยอะกว่าเพศหญิงอะที่ประจำเดือนมันมาขาดขาดหายหายแล้วก็ มีอะไรอีกนะ สิวขึ้นอ่ะแล้วสิวขึ้นเยอะมาก กำลัง จะหนีบผมสระไว้เมื่อวาน มิกะก็กำลังทำกับข้าว เพื่อนๆสบายดีไหมคะหมิวก็ช่วงหยุดสามวันนะคะ หยุดตั้งแต่เมื่อวานวันพุธ พฤหัสศุกร์พรุ่งนี้ก็จะไป พรุ่งนี้จะไป งานเลี้ยงของที่ทำงานนะคะปี้กูเยอหรูเนาะที่ ในเมืองนะคะ ไม่เคยไปเลยตั้งแต่ทำงานก็เลยอยากลองไปดูสักปีหนึ่งอะไรเงี้ยมี อยากมีส่วนร่วมอะไรกับเขาบ้างไม่ใช่ว่าเออทำงานแล้วก็ไม่มี ส่วนร่วมอะไรกับเขาเลย <laughs> ก็เลยอยากลอง ลองไปดูนะคะ เหมือนจะสนุก จะเดินไปร้านขายยา น้องชายน้องชายนะคะตอนนี้ก็ ทำบ้านแล้วนะคะเพื่อนขึ้นขึ้นเสาเอกเสาโทเมื่อวันที่เก้าเมื่อกี้ ตอนแรกอะว่าจะให้มันทำหลังปีใหม่ แต่แม่ แม่เขาแม่เขาไปดูวันเขาบอกว่า เอ้ยหลังวันที่ยี่สิบของเดือนธันวาเนาะเดือนนี้นะคะแล้วแม่เขานะคะไปดูวัน ไปดูวันแล้วมันไม่มีวันเลยบอกว่าไม่มีแล้ว มีแค่วันเดียวก็คือวันที่วันที่เก้า ก็เลยต้องต้องทำ แต่ที่จริงแล้วมันก็หมิวก็เลยบอกว่าที่จริงมันก็ต้องเป็นตามสะดวกของเราไหมอะไรเงี้ยนะคะแต่แกว่าเออคนแถวบ้านเราโบราณอะไรเงี้ยเขาก็ต้อง ดูวันวันไหนวันดีวันขาดวันอะไรเงี้ยนะคะ แถวบุรีรัมย์เขาเชื่อหมิวก็เลยเออแล้วแต่ก็เลยได้ยกเมื่อวันที่เก้าเมื่อกี้นะเมื่อกี้นะคะ คลิกทำไม ตกเขมร วันนี้โทรไปก็กำลังเชื่อมเชื่อมเหล็ก กำลังเชื่อมเหล็กแล้ว ทำหลังคา จ้างช่างแถวบ้านนั่นแหละช่างที่เคย ทำบ้านให้หมิวตอนรอบก่อนอ่ะบ้านเก่านะคะที่ รีโนเวท ทำไปเรื่อยๆนะคะไม่ได้แบบทำทีเดียวเสร็จเนาะ พอหลังปีใหม่ก็ให้พวกมันไปทำงานพอได้เงินมาอีกก็ ก่อ เขาเรียกก่ออิฐก่อฉาบก่อห้องพออะไรเงี้ยนะคะ ปีหน้ากลับไป ให้มิกะก่อ ก่ออิฐ <laughs> หางาน หางานให้ฝรั่งทำ ปีนี้ว่าจะลงใต้นะคะเดี๋ยวดูก่อน อยากไปเที่ยวสมุย อยากไปเที่ยว เกาะอะไรเงี้ยอยากจะไปติดเกาะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เงินลงมากเลยหนึ่งยูโรแค่สามสิบห้าเองเนาะ ก็ เสียดายไม่อยากโอนกลับบ้านเลย เงินลงมากๆ กำลังจะออกไปแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะนี่เลยเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศ หิมะละลาย มิกะไปเดินออกกำลังกายแล้วนะเมื่อเช้า เกือบหนึ่งชั่วโมง วันนี้ไม่ได้ไปจิม เมื่อวานไปจิม พรุ่งนี้แหละจะได้ไปออกกำลังกาย หนาวไหม ตอนนี้ออกมาแล้ว ออกมาเดิน ออกกำลังกาย ไปด้วย หนาว อ๋อ it's black หนาว ลม ตอนแรกนึกว่าไม่หนาว มิกะชินกับอากาศแล้ว เดิน มีคนเดินมานะคะเดี๋ยว ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายแล้วนะคะ มิวกำลังไดเอทอยู่นะ กินได้อีกทีตอนหกโมงเย็น กินได้อีกทีตอนหกโมงเย็นมิกะเขาคุมน้ำหนัก กินไปแล้วสองมื้อเมื่อเช้าหิวมากตื่นมาตั้งแต่เจ็ดโมงอ่ะ กินแล้วก็ตอนเที่ยง กินอีกทีตอนหกโมง มิกะเพิ่งกินไป กำลังพากันดูแลสุขภาพ <laughs> พากันชั่งน้ำหนัก วันหนึ่งเกินสิบโล <laughs> ก็ต่อไปเนาะ <laughs> อึกซีไปอึกซีอึกซีไปวาซาอึเล็กไม่ได้กระตา
Sinä vai?
ซีนาเกนวันนี้วิกะตื่นมาหกโมง ตื่นไปเยี่ยวหกโมงหกโมงเช้ามิวก็เลยตื่นมาด้วยเนาะแหมไปยืนชั่งน้ำหนักนะคะตอนเช้า เช้ามืดพากันหัวเราะสองคน เดี๋ยวก็ชั่งแล้ว เดี๋ยวก็ชั่งน้ำหนัก
Sometimes I say that I want you back, but I don't know if I do. Sometimes I think about the good days we had, but there were bad days too. And I know love is like the phases of the moon. Mm-hmm. And I know you would say I gave up way too soon. Mm-mm.